สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
เป็นไงบ้างรูเบนวันนี้
โอ้สนุกครับเหนื่อยแต่สนุกมากครับ
เหนื่อยไหม เพราะฉะนั้นน่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง วันนี้เราก็จะพารูเบนแล้วก็มาตูมเนี่ยมาซื้อของกินที่ตลาดท่าเรือคลองคาง
จะได้กินข้าวแล้วเหรอ
เอ อ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูแต่ สงครามยังไม่จบนะจ๊ะ
ทำไมล่ะ
หล่อนได้คะแนนเป็น1แต้ม
3แล้วค่ะ
แล้วเราเท่าไหร่
ศูนย์ครับศูนย์ครับ
ไม่อายเหรอ
ไม่
แล้วเราล่ะ
-0 วันนี้ยังอยู่อีกหนึ่งภารกิจสุดท้ายซึ่งเราจะมาทำกันกลางตลาดคนที่คะแนนน้อยที่สุดจะต้องถูกลงโทษกลางตลาดเช่นเดียวกัน
เรามาตัดสินที่เกมนี้เพราะเกมนี้มีคะแนนทั้งหมด 100,000 คะแนน
โอ้โห
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
อุ้ย อุ้ยแต่ตอนนี้ไปดูก่อนว่าในตลาดเขามีอะไรบ้าง
โอเค
Yes.
เสร็จยังคะยังเมื่อกี้
คือ ความน่ารักของตลาดที่เนี่ยที่มะตูมเห็นก็คือ
เอาเหรอ
เขาจะมีความเป็นแบบมุงจากเหมือนกันหมดเหี
เด๋ยวมากินแป๊บนึง
มือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆอ่ะ
ใช่
No, I don't understand. แปลให้หน่อยได้ไหมครับเมื่อกี้ไม่แปลเลยไม่รู้
อะไรอ่ะ เหมือนกูมาคนเดียวยังไงก็ไม่รู้
ก็ต้องขอบคุณแจ่มนะจ๊ะที่มาช่วยคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเดินจ่ายตลาด
ได้เลยเจ้าค่ะเชิญเลยค่ะ
ที่รักเอาอะไรเลือกเลยนะ
ระวังหัวชน
เอ๊ะเขา ตลาดทำเตี้ยไปหรือเปล่า You want to eat this egg or my egg?
I don't know. This egg, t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 his.
ไม่ใช่ This egg เหรอ You want to try ป้า
Yes, let's try. Let's
try me สิ try
นี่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 
Oh, oh, oh my God, oh my God. อือหือ oh
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไงเป็นไง
เอ้ยกัดลิ้น
เล่นอะไรตลกปัญญาอ่อนอันเนี้ย
รอดูเลยรอดูเลย
โอ๊ย
เฮ้ยอะไรร้อนเหรอ เตรียมตัวบ่อนทำลาย
เออ
รูเบนยังไง
อืมอืม
เฮ้ย
อืมอืมอืม ไม่เล่นด้วยนะมุก
ช่วงเย็นๆแบบนี้นินิวและมะตูมก็พารูเบนมาเดินหาของกินอร่อยๆกันที่ตลาดท่าเรือคลองคางกันสักก่อนที่นี่รวบรวมของกินอร่อยๆไว้มากมาย ให้ได้ลองลิ้มชิมรสทั้งอาหารคาว อาหารหวาน เดินเล่นกันมาสักพักใหญ่ๆก็มาถึงภารกิจเกมตัดสินของเรากัน กติกามีอยู่ว่าทีมงานจะติด Post-it บนเสื้อผ้าของนินิว มาตูมและรูเบน และให้ทั้ง 3 คนเต้นกันแบบสุดเหวี่ยง Post-it บนตัวใครร่วงหมดก่อน จะเป็นผู้ชนะไปเลย
ขอเสียงเชียร์หน่อยเร็ว
แม่
มาตูมสู้สู้มาตูมสู้สู้ดี เดี๋ยวเหมาให้หมดเลย ล้อเล่น
อ่ะพร้อมไหมล่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน
I don't know, Don't know, I don't know.
หลุดก่อนค่ะ
มาโตโซ่โซ่มาโตโซ่โซ่สู้อะไรแพ้
แม่
นี่กระเชียร์ให้สู้ไม่ได้ดูเลยนุ๊กแม่หนูแพ้
สรุปการแข่งขันวันนี้นิวชนะรวดทั้ง 3 เกม ผู้แพ้ก็ต้องโดนลงโทษไปตามระเบียบนะจ๊ะ มาตูมลูเบนแต่งแต้มเพิ่มสีบนใบหน้า แล้วเอาไปเดินหาของอร่อยๆกินกัน ใครที่ชื่นชอบแหล่งท่องเที่ยวสไตล์ช็อป ชิม ชิล ส่วนราคาก็ถูกถูก เพราะคนในชุมชนเป็นพ่อค้าแม่ขายนั่นเอง แนะนำกันให้มาที่ตลาดท่าเรือคลองคางได้เลยนะ
ดูก็รู้ ดูก็รู้ครับ
หิวเหรอ เป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยครับ ทุกอย่างที่ได้ทำวันนี้ก็เพิ่งทำครั้งแรก แล้วก็หลายอย่างก็เพิ่งเห็นครั้งแรกคือว่าเปิดประสบการณ์เปิดตามาแล้วก็ได้ของที่ระลึกเอากลับบ้านเลยครับ tattoo ประจำจังหวัดครับ I love you thank you very much
แต่ว่าจริงๆแล้วอยากมาอีกนะ ไปไหนอะวันบอกด้วยสิวันไหนฉันจะมาอีกได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เพราะว่าปิงปองน่าจะอีกแบบ10 ปีอะ
ไม่เถอะยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามรายการสายฝอออนทัวร์ด้วยนะคะ ช่อง GMM 25 วันพฤหัสบดีเวลา 4 ทุ่ม 45 นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปย้อนหลังของเรานะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube นะคะ สายฝอออนทัวร์แล้วก็ Facebook Fanpage สายฝอออนทัวร์แล้วก็รูปน่ารักน่ารักของพวกเราใน Instagram สายฝอออนทัวร์แล้วก็คลิปหลุดๆน่ารักน่ารักของพวกเราใน TikTok สายฝอออนทัวร์เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ก็
หมดเวลาแล้วเนาะ
ใช่
ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าต้อนรับการ comeback ของปิงปอง กับหนุ่มฝอจากเมืองมักกะโรนีท่องเที่ยวกันแบบสไตล์ครอบครัว พร้อมเกมสนุกๆ และบทลงโทษสุดฮาห้ามพลาดนะจ๊ะทุกคน